ทำงานค่ะ หนาวแล้วข้างนอกหนาวหนาว พร้อมมาก อืม ร้อน อืมยาเข่ามา มันมากัดดิจ้ะ นางต้องแอลกินเขาทุกเช้าเลย แมงมุม สิบสองบาทโอวัลตินกินทุกวัน ต้นนี้ยังกับบ่รู้จ้ะ งามงาม ดอกมันสวย เพราะมันถือฝนก็จะสวย อันนี้เข้าเจ้าก็ปลูกเห็นหัวนะจ้ะสวย นี่ สองข้างทาง ต้นนี้ยังบ่รู้เนาะแต่ว่า เอามาเฮ็ดหัวได้เนาะจ้ะมันจะเป็นแข็งๆ สวัสดีอีกครั้งนะคะ อันนี้คือดอกที่มุ่ยสินำเสนอเนาะอาจจะเสียงดังแน่ นี่มุ่ยอยากนำเสนอดอกอันนี้ นี่ค่ะมุ่ยบ่รู้ว่ามันคือดอกหยังเนาะ แต่ว่ามันแบบงามๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ เนี่ยงาม แต่บ่รู้ว่ามันคือดอกอีหยัง ดอกมันจะเป็นสีม่วงๆแล้วจ้ะ สวยค่ะสวยบ่รู้ว่าดอกหยัง แล้วก็มาถึงข้าวเช้า หมกปลาดุกจ้า มันปิ่นแล้วก็ข้าวสองห่อ นี่แหละค่ะแนวกินต้องใส่กล่องมากเพราะว่าเดี๋ยวรปภเพิ่นว่าใส่ถุงเนาะ กินข้าวน้ำกันนะจ้ากินข้าวกินกาแฟแล้วก็เตรียมตัวเฮ็ดงานนะจ้า วันนี่ล่ะสบายๆลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้อืมลมกะ หนาวหนาวช่วงนี้เนาะจ้าบ๊ายบาย